บรรยากาศหลังฝนตกจ้ะพี่น้อง อะไร ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะคะ สวยงามอยู่เด้ เออทุ่งนาค่ะทุ่งนา บรรยากาศหลังฝนตก เออ ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่เด้เนี่ยไม่ใช่ว่าหยุดเลยเด้เนี่ย ฝนยังป๊อกแป๊กเมื่อกี้เห็นลุงกินน้ำค่ะยายเป็ดก็เลยวิ่งขึ้นมา <laughs> ปรากฏว่า กว่าเราจะเห็นน่ะมันจางไปแล้ว ขึ้นมาก็จะตั้งกล้องได้ ก็จะตั้งกล้องได้ก็หายไปแล้วพี่น้องเอ๋ย เลยไม่ทันพี่ลุงซ้ำ อืมเลยไม่ทันพี่ลุงกินน้ำเลย สวยงามอยู่นะ น่ะเห็นไหมเสียงฝนจะมาอีกอยู่เด้เนี่ยยายว่า เขาจะมาอีกอยู่ค่ะเขาจะมาอีกอยู่ มาอีกอยู่มาอีกอยู่ ยังไม่หมดยังไม่หมด ฟ้ายังร้องบึ้มบึ้มอยู่ อืม ฟ้ายังร้องบึ้มบึ้มอยู่ เพิ่งตกนี่ยังหยดติ้งติ้งอยู่เลยนี่ ยังหยดติ้งติ้งอยู่เลยนี่เห็นไหม เกาะอยู่ตามต้นไม้อยู่นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ท้องฟ้าของเขา โอ้ ฟ้าหลังฝนตกค่ะฟ้าหลังฝนนี่แหละเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝนจริงๆจ้า แต่คิดว่าจะมาอีกอยู่พี่น้อง มาอีกอยู่มาอีกอยู่ ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด เป็นยังไงบรรยากาศ ดาดฟ้า สวยอยู่นะ อืมเห็นไหมเสียงฝนยังมาอยู่เลยเนี่ยบึ้มบึ้มบึ้มอยู่ ใครได้ยินเสียงฟ้ามั่ง แต่ก็อยากถ่ายเนาะ ถามว่ากลัวไหม <laughs> เสียงกบเสียงเขียดน้อง ข้าวกำลังงามค่ะ ข้าวแปลงนั้นแหละที่ยายมาไลฟ์สดวันนั้นน่ะ ที่คุณตาเขาเขาไล่นกนั่นแหละตรงนั้นน่ะนี่แหละแปลงนี้แหละ งามเร็วอยู่เด้เนาะ งามเร็วงามเร็ว โอเคโอเค รายการอยู่ค่ะ สุดยอดอยู่นะ ว้าว สวยอยู่ค่ะ ผักอะไรเนาะนี่ ผักหรือหญ้า ตาไม่ดี มองไกลๆก็เหมือน มองไกลๆก็เหมือนอะไรนะ ผักกะผักกะแยงบ่ผักกะแยงบ้านเฮาไหม แต่เดี๋ยวเบิ่งไกลๆแล้วบ่แม่นพี่น้องบ่แม่น ฟ้าหลังฝนจ้า บรรยากาศฟ้าหลังฝนก็จะชุ่มเย็นประมาณนี้แหละ โอ้เสียดายเด้มาไม่ทัน ไหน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  นกบินเข้ามาเด้อ นกยักษ์ค่ะนกยักษ์ <laughs> นกยักษ์ นกยักษ์ค่ะนกยักษ์ นกยักษ์ค่ะนกยักษ์ ว้าวว้าวว้าวพี่นกพี่นก ไหนล่ะ กี้ยังเห็นบินอยู่ตรงนี้อยู่ เห็นบินอยู่ตรงนี้อยู่ ไปไหนแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะใครที่มาดูย้อนหลังให้ยายก็ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบพระคุณทุกพลังรักพลังบวกที่มอบให้กัน ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่สวยงามเหมือนยายเนี่ยเห็นไหม นาน ไปแล้วนกไปแล้วนกไปแล้ว สวยงามจริงๆค่ะ ยายชอบ เนี่ย ชอบมุมนี้ชอบต้นตาล เป็นคนที่ชอบต้นตาลสมัยก่อนที่ยายวาดรูปเนี่ย หนึ่งภูเขาสองต้นตาลต้องมาค่ะ <laughs> ต้นตาลกับต้นมะพร้าวต้องมาค่ะ ทะเลก็ต้องมาค่ะทั้งๆที่ยังไม่เคยเห็นทะเลนะ <laughs> ยังไม่เคยเห็นทะเลแต่ทะเลมาก่อนทะเลมาก่อนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย